Muziek, dames en heren, waar dat we altijd
พี่น้องเบิ่งเอาได้ข้างหลังข่อยดิมีตั้งแต่
zo blij mee zijn.
ลูกใหญ่มากแล้วก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง
Ja, met liefde voor.
สวัสดียามเช้าพี่น้อง วันนี้วันอาทิตย์เป็นจะได้กันเนาะสบายดีกันอยู่หรือเปล่า โศกเศร้าเสียใจอะไรก็ขอให้ทำใจให้ได้เร็วๆนะครับ เพราะว่าผมก็เสียใจเหมือนกัน แต่ว่าจะอยู่แต่ในบ้านก็ยังไงอยู่วันนี้มีเทศกาลงานพิเศษใกล้ๆบ้านนี่พี่น้องเลยก็เลยว่าสิพากันมาเบิ่งไปจะได้ตามกันไปเลย ก่อนอื่นก็ต้องซื้อตั๋วเพิ่นจะมีของขายเป็นตุ๊กตาตุ๊กตาแล้วก็มีอะไรอ่ะ มีขนมเค้กเยอะเลย สวยจังเลย สวยมากเลยตกแต่งพี่น้อง นี่คือสิ่งที่อยากจะพาให้ชมพี่น้อง พี่น้องในช่วงที่ฤดูหนาวใกล้จะเข้ามาถึงตอนนี้ก็ใบไม้ร่วงเห็นบ่ต้นไม้ข้างหลังข่อยก็เลยมันสีแดงๆถ้าใครสนใจก็ติดตามวิดีโอของปีที่แล้วได้เด้อพี่น้องว่าใบไม้ร่วงเป็นจะไดเพราะว่าใบไม้ร่วงก็จะมีผลผลิตชาวนาก็จะมาเก็บผลผลิตกันนะพี่น้อง เก็บเสร็จแล้วก็จะไปที่เอ่อมาทำทำกับข้าวทำอะไรเงี้ยเตรียมไว้สำหรับฤดูหนาวแล้วก็จะมีเทศกาลงี้พี่น้อง ดูซิมีอะไรพิเศษพิเศษมาให้ดูพี่น้องดูซิ
Dit is een echte.
<laughs>
Ja, een echte.
เอ็กเตอร์ยะ
Echte Kasselse pompoen.
ใหญ่แล้วว่าอัน อะไรเนี่ยฟักทองของจริงพี่น้องใหญ่มาก <laughs> จับเบิ่งของแท้นะก็มีที่ให้ดื่มมีเด็กน้องเด็กน้อย คนเยอะจังเลยอ่ะคนหลายหลายพี่น้อง โอ้ my god พี่น้องเบิ่งฟักทองลูกละสามยูโร ว้าวแล้วก็มีลูกเล็กๆด้วยน่ารักมากเลยรูปร่างรูปร่างแปลกประหลาด เป็นหน่อยๆพี่น้องเย้น่ารักมากเลยอ่ะพี่น้องเบิ่งเอ่อบะเขือเทศเพิ่นเด้อเขาจัดดอกไม้น่ารักจังเลยมีดอกพริกดอกอะไรด้วยมีมะเขือเทศ อันนี้ tomato tomato มะเขือเทศพี่น้องเจ้าเบิ่งชัดๆเป็นรูปทรงแปลกๆประหลาด แต่ก็สวยดีอันนี้ลูกอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นน่ะ เหมือนมือคนเลยน่ากลัวมากเลยพี่น้องอันนี้คือซีแมนบักน้ำคือบ้านเฮายาวมากเลยอ่ะเหมือนบักน้ำนี่แหละพี่น้อง พี่น้องเบิ่งบักพริกหยวกน่ารักมากเลยอ่ะแล้วก็มีสีสันสวยมากเลยอ่ะไม่เคยเห็นน่ะรู้สึกว่าแปลกตาแปลกใจฮัลโหลว้าวอันนี้ไม่เคยเห็นน่ะ สวยมากเลยอ่ะ
Heeft hij nu aan mij, hè? En jij, jij
เพื่อนบอกว่าตัวนี้อ่ะ very hot นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ hot แค่ไหนพี่น้อง ว้าวดูสิน่ารักมากเลยอ่ะบักพริกอย่างเป็นจังสีนี่ดูสิมีสีม่วงด้วยพริกสีม่วงนะแล้วก็มีหลายสีอุ้ยไม่เคยเห็นแบบนี้กับมีพี่น้องน่ารักมากเลยอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะอันนี้คงจะเป็นลูกน้ำเต้า Wim, what is this? อันหน่วยไม่อย่างนี่พี่น้อง You can ask me what is this? What is this?
Uh, it's a kind of cucumber,
Cucumber. Oh my god.
but it's not eatable.
Okay, just for decoration. Okay. อันนี้เหมือนกับอ่าอะไรอ่ะพี่น้องบักบักแตงน่ะบักแตงน่ะบักฟักบักแตงอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเขาบอกว่ากินไม่ได้นะพี่น้องเด้อดิน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> เขาบอกว่ากินไม่ได้แต่ว่าเอาไว้สำหรับอ่าตกแต่งอ่ะพี่น้องพี่น้องเบิ่งบักอ่าอิหยังก็ข้าวโพดอ่ะข้าวโพดมันแปลกประหลาดมากเลยพี่น้องไม่เคยเห็นอันนี้คือซีเมนต์บักแคนตาลูปข่อยว่าสวยมากเลยอ่ะแล้วดูดูพี่น้องลูกฟักทองลูกนี้น่ารักมากเลยอ่ะดูสิคนต่างก็เลือกมีลูกแปลกๆด้วยดูสิเหมือนมาจากต่างดาวเลยอ่ะสวยอ่ะพี่น้องเบิ้งลูกนี่น่าสนใจอุ้ยมันเป็นหนามๆด้วยน่ะดูสิโอ้ my god เป็นตาญาติเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนลูกลูกบวบลูกอะไรพี่น้องแต่ว่าก็อย่างว่านั่นแหละเป็นลูกบวบสวยดีเนาะมีของกินด้วยมีขนมวาฟเฟิลเป็นที่เอ่อได้รับความนิยมมากสำหรับคนเบลเยียมด้วยพี่น้องวาฟเฟิลต้องไปกินที่บรัสเซลส์พี่น้องเบิ่งเอาเพิ่นเอาบักเอ่ออะไรอ่ะฟักทองน่ะบักปุ้มปุ้มมาตกแต่งน่ารักมากเลยเขาบอกว่าสำหรับเก็บไว้เก็บไว้ได้นานถึงสามถึงหกเดือนพี่น้องดูสิแตงกวาน่ะทำไมมันเป็นลูกแบบนี้น่ารักอ่ะไม่เคยเห็นอันนี้คงจะเป็นพริกอ่ะห้าห้าลูกสำหรับวันยูโรพี่น้องดูเขาวาดรูปตุ๊กตุนตุ๊กตาน่ารักมากเลยอ่ะดูสิ <laughs> ตลกดีแปลกประหลาดพี่น้องเหมือนมาจากเหมือนมาจากต่างดาวเลยอ่ะดูสิเออมีขนมให้ชิมด้วย อันนี้ลูกอะไรไม่รู้อ่ะถ้าทางจะกินได้ ลืมบอกไปว่าที่นี่เป็นงานเกี่ยวกับฟักทองนะพี่น้องเนอะฟักทองยักษ์หน่อยเขาไปเล่น <laughs> ดูสิพี่น้องเขามีขนมขายด้วย คัพเค้กน่ารักอ่ะน่าอร่อยอ่ะ พี่น้องเบลเยียมเบียร์เป็นของท้องถิ่นเด้อถ้าทางน่าจะ strong นะน่ารักจังเลยดูสิแม่ใหญ่มีลูกเล็กๆข้างในด้วยมีอะไรแปลกๆให้ดูเยอะแยะเลยอ่ะโอ้มีคนข้างในด้วย <laughs> เอาเบิ่งเอาพี่น้องมีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบไม่ธรรมดาข่อยมักแบบเนี้ยมันประหลาดด้วยเนาะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้พี่น้องเห็นบอกป้ายบอกตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้า แล้วก็อากาศ สิบเจ็ด องศาพี่น้อง
En ik spring op de vliegmachine, dat heb ik nog nooit gezien. Om jou te behagen, durf ik alles vragen. En vlieg ik het luchtruim door, dank u wel, dan hoor ik een engelenkoor. Dat ik heel spontaan vader.
ตอนนี้ก็ยางมาข้างหลังนี่สิเป็นเวทีเด้อพี่น้องแล้วก็คนเขาต่อคิวซื้อเบียร์ข่อยบ่กินเบียร์เดี๋ยวไปดูเอ่อ pumpkin เรียกว่าอะไรอ่ะฟักทองใหญ่ๆกัน
Kan gegaan worden
โอ้มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง
met liefde voor muziek. Met muziek, dames en heren, waar we altijd
พี่น้องเบิ่งเอาได้ข้างหลังข่อยดิมีตั้งแต่
zo blij mee zijn.
ลูกใหญ่มากแล้วก็
Ja, zoals de dag van vandaag,
ของจริงเด้อพี่น้อง ใหญ่โตมากโดย
met de zon in ons hart.
ฝรั่งเขาก็มา ถ่ายรูปถ่าย รูปเขาก็บ่เคยเห็นนะพี่น้องคือเขาคือเฮา
Zoals, ja, ik zou zeggen,
แหละ
jullie als ik hier met zo'n dagen de drukte zijn.
ใหญ่มากเลย คนเริ่มหลายเลยพี่น้องแห่งเด็กแห่งสวยมากคนแห่งแต่หลาย <laughs> ไปเดี๋ยวจะไปซื้อบักฟักทองน้อยๆกันไปตกแต่งบ้านพี่น้องอีนางงามสิไปซื้อให้นั่งไปเอาอันไปเลือกเลือกเอาว่าจะเอาอันไหนบ้าง Yeah I want this I want this strange this ชอบอันนี้เอาหน่อยนี่นะพี่น้องบักแตงมีขนเนี่ยบักแตงมีหนามหนามแข็งแข็งเด้อพี่น้อง อันนี้แม่นบักพริกพี่น้องบักพริกเป็นดอกจังซี่ ดูสิสังเกตดูสิพี่น้อง พริกมันก็สิเป็นดอกจังซี่ข่อยว่า เห็นบ่ เห็นบ่เฮ้ยมีสีสีด้วยน่ารักอ่ะ เนี่ยสีสวยเอา ซื้อเอา แล้วก็อยากได้ฟักทองเล็กๆแบบนี้ มันไม่สวยอ่ะ มีทั้งเล็กๆใหญ่ๆพี่น้องเยอะแยะเลยอ่ะเอาสามลูกดีกว่า อันนี้ลูกนี้ด้วย แล้วก็เอาอันนี้ด้วย บักแตงอะไรมีหนามเนี่ย แตงอย่างพี่น้องจังไม่หนามมันบ่แข็งอันอันนี้มันไม่ค่อยแข็งอ่ะ
It's like rambutan, hè? Exactly.
โอ้มันว่ามันคือบักเงาะ มันเป็นบักเงาะดอกมันเขียวๆจังซี่ สวยอ่ะ ได้แล้วพี่น้องเอาซ้ำนี่ล่ะ ก็จะมี หลายอย่างแต่เบิ่งว่าสิจักบาทเด้อเอา พญาวิมสิซื้อซื้อไปฝากคุณแม่ คุณแม่บุพการีอยู่ที่บ้าน ส่วนมากช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าจะต้องแบบซื้อไปตกแต่งเพราะเป็นเทศกาลเอ่อฮาโลวีนพี่น้องก็ไปตกแต่งบ้านไหมบางคนก็เขียนเป็นการ์ตูนการ์ตูนบางคนก็เขียนเป็นผีได้พี่น้อง เอาได้ให้ยัง ลูกน่ารักมากเลยอ่ะลูกเล็กๆอ่ะ อันนี้สีขาวเหมือนหัวหอมเลยอ่ะดูสิ อันนี้เหมือนมนุษย์ต่างดาว อันนี้ก็น่ารักอ่ะ No it's enough <laughs> คนขายน่ารักมากเลยอ่ะ ผิวเพิ่นสวยๆจังหน่อยก็ได้ บรรยากาศดีแห้งพี่น้องเบิ่ง แสงแดดเจิดจรัสใบไม้เริ่มแดงเริ่มร่วงแล้วพี่น้องสวยไหมสวยเนาะ หน้าเมืองอากาศดีดีต้นไม้ข้างหลังมันสีแดงๆแล้วอ่ะ แดดน้ำฝนพี่น้อง สวยมากเลยมาดูกวางดูแพะ แต่กลิ่นแรงมากเลย <laughs> พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศใบไม้ร่วงนะพี่น้อง ต้นไม้สวยมากเลย หญ้าก็เขียวพี่น้องเมื่อคืนฝนตก มาย่างในสวนก็มีความสุขดีนะ พี่น้องเห็นบ่กกไม้บ้านเพิ่น กกหยังพี่น้องมันก็จังสูงจังใหญ่แท้ดูสิ ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะเต็มไปด้วยใบเด้อพี่น้องเด้อดูสิเขาปลูกตามถนนเป็นเอ่อเรียงรายเป็นระเบียบสวยงามมากเลยพี่น้อง คันบ้านเฮามีแบบนี้คือสิดีเนาะ <laughs> พี่น้องก็หลังจากที่ ไปเบิ่งกันนั่นแหละก็พามาย่างเบิ่งใบไม้ร่วงเด้อพี่น้องเด้อคันไผสนใจก็ติดตามตอนต่อไปได้คอยสลิงไว้ที่การ์ดข้างบนแล้วก็กดที่ลิ้งค์นี้สำหรับคนที่ดูคอมพิวเตอร์ด้วยพี่น้องเด้อว่าปีที่แล้วค่อยพาพี่น้องไป ดูใบไม้ร่วงที่เบลเยียมนี่สวยงามแค่ไหนเด้อพี่น้อง ฮัลโหล
Ça va?
สวัสดี พี่น้องก่อนสิกลับกับมานั่งเอ่อกิน อะไรอ่ะ มานั่งดื่มว่าจะหาอะไรกิน หิวแล้วก็เหนื่อยด้วยพี่น้องก็เลยมาหาร้านเป็น ร้านอาหารของเพื่อนเขานั่นแหละ เนี่ยอีวานเราเคยไปที่เมืองไทยด้วยนะ
It's next to three o'clock. But you can have a starter if you want.
พี่น้องพยวิมสั่งอัน ชีสแข็งเป็น ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าเนยแข็งสีสันน่าอร่อยอยู่นะเดี๋ยว จะลองชิมให้เบิ่งได้พี่น้องว่าจะแซ่บบ่ เดี๋ยวลองชิมดูนะว่าจะอร่อยหรือเปล่าอุ๊ยจับได้ชิ้นใหญ่มากเลย แซ่บอยู่พี่น้อง หมาตัวนี้แนมข่อยแต่ด้นเหรอ ไม่ยอมกระพริบตาเลยอ่ะ ก็จะได้พี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้พามาเบิ่งเอ่อ ที่ประเทศเบลเยียมด้วยพี่น้องเด้อเป็นเอ่อเทศกาล ฟักทอง แล้วก็ช่วงฮาโลวีนนะพี่น้องก็สวยงามอย่างที่เห็นอะไรพี่น้องข่อยก็มักเบิ่งความมันแปลกหูแปลกตาบ้านเฮาบ่ค่อยมีจังซี่เนาะเคยมีเอ่อพี่น้องบางท่านบอกว่าให้เอาเม็ดไปปลูกที่บ้านพี่น้องเคยไปปลูกแล้วปลูกแล้วมันไม่เกิดได้พี่น้องเด้อปลูกแล้วมันนั่นให้พ่อไปปลูกอยู่บ้านปลูกแล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่า อะไรอ่ะปลูกแล้วมันมันไม่ขึ้นอ่ะมันไม่งอกก็เลยมันคงปลูกไม่ได้เพราะมันร้อนนะพี่น้องยังไงก็เจอกันบล็อกหน้าเด้อถ้าชอบวิดีโอก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อสำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีจ้า